เป็นคนดีมาทั้งชีวิตก็กลายเป็นปีศาจได้หากขาดสติเพียงชั่ววูบลมหายใจ
ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยหลอนเดอะซีรี่ส์ในตอน Taxi ส่งรักส่งวิญญาณ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าใครไม่ชอบคลิปสปอยสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้ แต่ถ้าใครอยากรับฟัง เดี๋ยวเราไปฟังกัน เรื่องราวใน EP นี้เป็นเรื่องราวที่ถูกหยิบยกมาจากเรื่องจริง ที่เป็นคดีที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี 52 เป็นคดีที่แท็กซี่ได้ทำการยิงเด็กและผู้หญิงตาย และเขาก็ได้ทำการอำพรางคดีด้วยการหั่นศพแล้วก็แยกชิ้นส่วนเอาไปทิ้ง แต่สุดท้ายตัวของแท็กซี่เองก็เข้ามอบตัวกับตำรวจ ซึ่งเรื่องราวในซีรีส์ก็ได้มีการดัดแปลงนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับว่าเรื่องราวเป็นยังไง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่แท็กซี่คนหนึ่งที่มีชื่อว่ากรีดเขานั่งอยู่ในรถของตัวเองด้วยใบหน้าที่ตื่นตระหนกอะไรบางอย่าง ซึ่งขณะนั้นเขาก็เหมือนจะร้องไห้ออกมา และก็ขับรถออกไป และทิ้งพาสปอร์ตของใครบางคนไว้ข้างถนน ซึ่งกิจก็ขับรถมาที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์ของแฟนกิจที่มีชื่อว่าโยก หลังจากนั้นกิจก็เปิดที่ประตูหลัง แล้วเขาก็พาเด็กผู้หญิงคนหนึ่งลงมา ซึ่งเป็นลูกของโยกที่มีชื่อว่าไมค์เมื่อพี่ยามที่เฝ้าอพาร์ตเมนต์นี้เห็นกิจเขาจึงเดินออกมา แล้วก็เข้าไปถามกิจว่ามีกระเป๋าอะไรช่วยยกหรือเปล่า กิจจึงบอกว่าไม่มีอะไรให้ช่วย แต่ถ้าอยากช่วยให้ช่วยไปซื้อยา แล้วก็ซื้อข้าวต้มให้หน่อย ส่วนตังทอนนั้นลุงยามก็เก็บไปเลย และกิจก็พาไมค์ขึ้นไปบนอพาร์ตเมนต์ เมื่อกิจเข้ามาในห้องของโยก ไมค์ร้องห่มร้องไห้ออกมาแล้วบอกกิจไปว่า แม่ตายแล้ว แม่ไม่ได้หายใจแล้ว กิจจึงบอกว่าแม่ยังไม่ตาย และบอกให้ไมค์นั้นอย่าร้องไห้ แต่ไมค์นั้นก็ร้องไห้ออกมา เพราะเธอนั้นเสียใจ เมื่อเธอได้รู้ว่าแม่ของเธอนั้นตายแล้ว กิจจึงนำผ้ามาผูกปากไมค์และเมื่อไมค์กำลังจะมาเอามือไปแก้ผ้าที่ถูกมัดปาก กิจจึงนำผ้ามาผูกที่มือของไมค์แล้วก็ผูกขาของไมค์เพื่อให้ไมค์นั้นหนีไปไม่ได้ หลังจากนั้นกิจก็ลงมาที่รถของตัวเอง และเขาก็อุ้มศพของหยกออกมา แล้วก็นำมาในห้อง เอามาไว้ในอ่างอาบน้ำซึ่งตัวของไมค์เอง เธอมองการกระทำของกิจผ่านกระจกที่อยู่ข้างนอก หลังจากนั้นเรื่องราวก็ย้อนกลับไป ในตอนที่กิจมารับหยกที่สนามบิน ซึ่งหยกนั้นเธอเพิ่งเดินทางไปที่ต่างประเทศ ไปหาสามีเก่าของเธอที่ญี่ปุ่น กิจจึงถามหยกไปว่าหยกนั้นเป็นยังไงบ้าง ไปเที่ยวญี่ปุ่นมาหยกจึงบอกว่าเธอนั้นเหนื่อยมาก กิจจึงถามไมค์ว่าไมค์นั้นไปเที่ยวมาเป็นยังไงบ้าง คงจะเหนื่อยเหมือนกันใช่ไหม ดูจากสีหน้าแล้ว แต่ไมค์นั้นกลับบอกว่าเธอสนุกมาก แม่น่ะไม่น่ารีบกลับก่อนเลย กิจจึงบอกกับไมค์ไปว่านี่ไปเกือบเดือนเลยนะ ยังอยากอยู่ต่ออีกหรอ ซึ่งกิจเขาก็ซื้อดอกกุหลาบช่อใหญ่มาให้กับโยก โยกจึงถามไปว่าทำไมถึงซื้อให้ล่ะ ปกติไม่เห็นเคยซื้อให้ กิจจึงบอกไปว่าเขาคิดถึงหยกมากไม่ได้เจอหยกตั้งเกือบเดือนเขาจึงชวนหยกนั้นไปกินข้าวแต่หยกนั้นบอกว่าเธอเหนื่อยมากแล้วกิจจึงจับมือของหยกมาซึ่งหยกนั้นก็ไม่ค่อยพอใจเพราะมันต่อหน้าลูกของเธอเลยเธอไม่อยากให้ลูกของเธอนั้นเห็นหยกจึงบอกกับกิจไปว่านี่มันต่อหน้าลูกนะอย่าทำแบบนี้ซึ่งก็ทำให้กิจนั้นไม่ค่อยพอใจเขาจึงจอดรถที่ข้างถนนแล้วก็โวยวายกับหยกไปว่าหายไปตั้งเกือบเดือนไปทานข้าวกับพี่หน่อยก็ไม่ได้หรอซึ่งหยกเธอก็ยืนยันว่าเธอนั้นเหนื่อยมากกิจจึงพูดประชดประชันที่เธอกลับไปหาสามีเก่าของเธอหยกจึงบอกออกมาว่าถ้ากิจนั้นมีเงินและไม่ทำให้เธอลำบากเธอก็คงไม่ต้องกลับไปหาสามีของเธอหรอกกิจจึงพยายามแย่งพาสปอร์ตของหยกเพราะว่าไม่ต้องการให้หยกนั้นเดินทางไปหาสามีเก่าของเธออีกแล้วทั้งคู่จึงแย่งพาสปอร์ตกันจนมือของกิจมาทุบไปที่ท้องของหยกซึ่งทำให้หยกนั้นไม่พอใจเธอจึงไปบีบคอกิจกิจเขาจึงหยิบปืนที่พกมาจ่อที่หน้าของหยกหลังจากนั้นก็มีเสียงปืนลั่นดังสนั่นตัวของไม้ที่ตกใจในสิ่งที่เกิดขึ้นเธอจึงวิ่งมาจากรถกิจจึงวิ่งมาจับตัวของไม้เอาไว้หยกจึงพยายามทุบตีกิจเพื่อไม่ให้กิจนั้นทำร้ายลูกของเธอกิจนั้นนำเชือกมาผูกที่มือของไม้เพื่อไม่ให้ไม้นั้นหนีไปได้อีกขณะนั้นเองหยกกำลังจะนำไม้มาทุบไปที่หัวของกิจแต่เธอก็สังเกตเห็นว่าที่หน้ารถมีใครบางคนนั่งอยู่ซึ่งนั่นก็คือศพของเธอที่ถูกยิงเสียชีวิตไปแล้วเรื่องราวจึงย้อนกลับไปในตอนที่หยกนั้นเธอถูกกิจนั้นเอาปืนจ่อและกิจก็ตัดสินใจยิงหยกจนเธอนั้นเสียชีวิตไปหยกเธอเป็นดวงวิญญาณที่ได้เห็นร่างของตัวเองนั้นเสียชีวิตไปแล้วซึ่งเธอนั้นเสียชีวิตโดยที่ไม่รู้ตัวหลังจากนั้นกิจก็ขึ้นไปบนรถแล้วก็ขับรถออกไปส่วนดวงวิญญาณของหยกก็ยืนมองดูร่างของตัวเองที่อยู่บนรถของกิจที่ค่อยจากไปพร้อมกับรถของกิจด้วยหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบันกิจจึงบอกกับมายไปว่าแม่ของมายนั้นยังไม่ตายนะแล้วเขาก็ไปนำร่างของหยกขึ้นมาแล้วบอกว่าเห็นไหมแม่ของเธอยังยืนอยู่เลยเนี่ยยังขยับเขยื้อนได้อยู่ซึ่งกิจเขาก็เป็นคนจับตัวของโยกเพื่อให้โยกนั้นขยับเขยื้อนไปนั่นเองซึ่งไมค์เธอก็รู้ดีว่าแม่ของเธอนั้นเสียชีวิตไปแล้วกิจจึงพยายามจะจัดการกับศพของโยกเขาจึงไปนำกระเป๋าเดินทางใบใหญ่สีแดงและนำศพของโยกเข้าไปยัดใส่กระเป๋าใบนั้นซึ่งศพของโยกนั้นมันก็ไม่สามารถเข้าไปในกระเป๋าได้จนหมดกิจเขาจึงมองไปที่มีดและคิดว่าเขาจะต้องตัดชิ้นส่วนของโยกเพื่อยัดเข้าไปในกระเป๋าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไมค์เธอได้มองแม่ของเธอที่ถูกกรีดนำมีดมาเฉือนและยัดใส่ในกระเป๋านั้นซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างสะเทือนขวัญมากๆหลังจากนั้นดวงวิญญาณของโยกก็เดินทางมาถึงที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้และเธอก็เข้ามาหาลูกสาวของเธอด้วยความเป็นห่วงซึ่งเมื่อไมค์ได้เห็นเธอก็ตกใจเป็นอย่างมากและเธอก็ร้องไห้เสียใจออกมาที่แม่ของเธอเสียชีวิตไปแล้วดวงวิญญาณของโยกจึงเข้ามาโอบกอดลูกสาวของตัวเองหลังจากนั้นกิจก็ลากกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ลงมาจากอพาร์ตเมนต์และนำไปใส่รถของตัวเองเพื่อนำไปทิ้ง ลุงยามที่ซื้อของตามที่กิจนั้นสั่งก็มาถึงเขาจึงเข้ามาเคาะไปที่ห้องแต่ก็ไม่มีใครนั้นเปิดประตูออกมาเลยซึ่งไมค์ก็พยายามส่งเสียงแต่ว่าเธอนั้นถูกปิดปากอยู่เธอจึงส่งเสียงออกมาได้แบบอู้อุ้ยมากจนทำให้ลุงยามนั้นไม่ได้ยินซึ่งขณะนั้นเจมดแดงเพื่อนข้างๆห้องของโยกก็มาถามว่าลุงนั้นมาทำอะไรลุงยามจึงบอกไปว่าเขาซื้อของมาให้กับกิจเพราะกิจนั้นฝากซื้อเจมดแดงจึงคิดว่าหยกคงกลับมาแล้วเธอจึงบอกว่างั้นเดี๋ยวเธอจะเก็บของพวกนี้เอาไว้ให้เพื่อจะไปไว้ให้กับหยกเองส่วนไมค์เธอก็พยายามทำให้เสียงดังและผลักร่างของตัวเองให้ล้มจากเก้าอี้จนมีเสียงโครมครามเมื่อเจมดแดงนั้นได้ยินเบาๆเธอจึงพยายามเคาะห้องแต่ก็ไม่มีใครตอบรับซึ่งขณะนั้นก็มีคนโทรมาหาเจมดแดงพอดีเธอจึงแยกตัวออกไปเพื่อรับสายโทรศัพท์ส่วนกิจที่นำกระเป๋าเดินทางออกมาเขากำลังจะนำกระเป๋าเดินทางนั้นมาโยนทิ้งน้ำแต่กิจนั้นหยิบกระเป๋าเดินทางใบผิดเป็นกระเป๋าเดินทางของโยกที่เพิ่งกลับจากต่างประเทศส่วนกระเป๋าเดินทางใบสีแดงก็ยังคงอยู่ในรถของกิจนั่นเองกิจจึงนำกระเป๋าเดินทางใบที่เขาหยิบผิดมาไปโยนทิ้งน้ำและเขาก็ขับรถนั้นกลับมาที่อพาร์ตเมนต์และทำการล้างคราบเลือดออกจากตัวของตัวเองและนำผ้ามาเช็ดไปที่กระจกรถที่เป็นคราบเลือดที่หยกนั้นโดนยิงและกิจก็นึกย้อนไปตอนที่เขาได้เจอกับหยกในวันแรกกิจเป็นแท็กซี่ที่หยกนั้นเรียกมาให้ส่งที่อพาร์ตเมนต์แต่หยกนั้นทำกระเป๋าสตางค์ของตัวเองหายกิจจึงเข้ามาช่วยหาจนทำให้ทั้งคู่นั้นได้สบตากันและเกิดปิ๊งปังกันในครั้งแรกซึ่งก็หากระเป๋าสตางค์นั้นไม่เจอกิจจึงบอกไปว่างานค่าเดินทางเขาไม่เอากันแล้วกันแต่ไมค์นั้นเธอก็บ่นหิวข้าวมาแต่โยกเธอก็ไม่มีเงินติดตัวเลยกิจจึงยื่นเงินที่เขามีให้กับโยกเพื่อให้โยกนั้นพาลูกไปกินข้าวโยกพยายามปฏิเสธแต่กิจก็บอกว่าไม่เป็นไรมีเมื่อไหร่ก็ค่อยคืนก็ได้โยกจึงรู้สึกเกรงใจเป็นอย่างมากเธอจึงขอเบอร์กิจเอาไว้เพื่อจะโทรมาเพื่อต้องการให้คืนเงินกิจจึงจดเบอร์ให้กับโยกซึ่งนั่นเป็นการทำความรู้จักกันครั้งแรกที่ทั้งคู่นั้นได้เจอกันกิจมานึกย้อนไปถึงวันนั้นเขาก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตามมาที่ลุงยามเขาได้เห็นว่าโยกเดินผ่านหน้าป้อมยามเข้าไปซึ่งนั่นเป็นดวงวิญญาณของโยกที่กลับมาที่อพาร์ตเมนต์ลุงยามจึงพยายามเรียกโยกแต่โยกนั้นก็ไม่หันหลังจากนั้นกิจที่กำลังทำความสะอาดรถอยู่เขาก็ได้เจอกระดาษใบหนึ่งซึ่งมันเป็นผลตรวจครรภ์ที่หยกนั้นเพิ่งไปตรวจมาและผลนั้นบอกว่าหยกกำลังตั้งครรภ์อยู่เรื่องราวจึงย้อนกลับไปในตอนที่กิจมาบอกกับหยกว่าเขาอยากคบกับหยกและอยากมีลูกกับหยกสักคนหนึ่งซึ่งเขานั้นอยากมีลูกมากๆแต่หยกเธอก็บอกว่าเธอได้รับบทเรียนตั้งแต่ตอนที่เธอนั้นท้องใหม่เพราะว่าเธอนั้นตั้งท้องในสมัยที่เธอนั้นยังเรียนอยู่กับสามีคนที่อยู่ญี่ปุ่นนั่นแหละมันเลยทำให้เธอนั้นไม่ค่อยอยากจะมีลูกอีกกิจจึงบอกไปว่าถ้าหยกนั้นไม่อยากมีลูกก็ไม่เป็นไร เราก็อยู่กันแบบนี้ก็ได้ซึ่งเมื่อกิจได้เห็นผลตรวจครรภ์เขาก็ตกใจเป็นอย่างมากหลังจากนั้นกิจก็เข้ามาในอพาร์ตเมนต์และได้เจอกับลุงยามลุงยามจึงเล่าให้กิจฟังว่าเขาได้เจอกับโยกที่เดินผ่านเข้าอพาร์ตเมนต์ไปแต่เขาเรียกโยกเท่าไหร่โยกก็ไม่ยอมหันซึ่งเมื่อกิจได้ยินแบบนั้นเขาก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะมันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อโยกนั้นตายไปแล้วหลังจากนั้นเจมดแดงได้คุยโทรศัพท์เสร็จเธอก็เดินกลับมาที่ห้องของโยกและมาเคาะห้องแต่ก็ไม่มีใครเปิดเลยและไม้ที่ได้ยินเสียงเจมดแดงเธอจึงพยายามส่งเสียงร้องออกไปเมื่อเจมดแดงที่กำลังจะเดินจากไปได้ยินเสียงของไม้เธอจึงกลับไปเคาะห้องอีกขณะนั้นเองกฤษก็เข้ามาเห็นพอดีและเข้ามาขวางเจมดแดงไม่ให้เคาะและถามว่าเจมดแดงนั้นทำอะไรเจมดแดงจึงบอกไปว่าเธอพยายามเคาะเรียกโยกเพราะโยกน่าจะกลับมาแล้วกฤษจึงบอกไปว่าโยกนั้นยังไม่ได้กลับมาเรื่องราวตัดมาที่ลุงยามลุงยามนั้นมาเดินสำรวจไปที่รถของกฤษซึ่งเขาก็เห็นคราบเลือดที่อยู่ภายในรถลุงยามจึงเปิดประตูเข้ามาและพบกับกระเป๋าเดินทางใบสีแดงที่กฤษนั้นลืมเอาไว้ลุงยามจึงเปิดกระเป๋าใบนั้นจนได้เห็นศพของโยกที่นอนตาค้างอยู่ข้างในลุงยามถึงกับช็อกเขาจึงรีบโทรแจ้งตำรวจว่ามีศพอยู่ที่นี่ก่อนที่เขานั้นจะไปอ้วกหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่ห้องของโยกซึ่งจู่ๆเครื่องเล่นเทปมันก็ดังขึ้นเจมดแดงจึงบอกว่านั่นไงมีเสียงเปิดเพลงอยู่ในห้องแสดงว่าหยกต้องอยู่ในห้องแน่ๆและเจมดแดงก็สังเกตเห็นคราบเลือดที่อยู่บนเสื้อของเกตเธอจึงร้องโวยวายด้วยความตกใจ เกตเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรจึงต้องการกำจัดเจมดแดงเขาจึงไปบีบคอเจมดแดงอย่างแรงและผลักเจมดแดงจนประตูนั้นเปิดออกมาและกีดก็ทำการบีบคอเจมดแดงจนตายซึ่งที่กีดฆ่าเจมดแดงไมค์ก็ได้เห็นเหตุการณ์ในครั้งนี้อีกแล้วหลังจากนั้นกีดก็ลากศพของเจมดแดงขึ้นไปซ่อนบนดาดฟ้าซึ่งกีดก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างคล้ายๆว่าจะเป็นดวงวิญญาณของโยกไม่ว่ากิจนั้นจะเดินไปไหนเขาก็เห็นดวงวิญญาณของหยกนั้นเดินตามเขาเหมือนเงาซึ่งเมื่อเขากำลังเดินออกจากดาดฟ้าไปเมื่อเขาหันหลังกลับมาดูก็พบว่าดวงวิญญาณของหยกมันนั่งมองเขาอยู่ด้านบนกิจจึงรีบวิ่งหนีและกลับมาที่ห้องแต่เขาก็พบว่าตอนนี้ตัวของไม้ได้หายไปจากห้องแล้วกิจจึงรีบวิ่งลงมาข้างล่างและพบว่าตำรวจนั้นมาเต็มไปหมดซึ่งไม้ก็ถูกช่วยเหลือมาโดยตำรวจเธอจึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังว่ากิจเป็นคนฆ่าแม่ของเธอกิจจึงรีบวิ่งหนีขึ้นไปบนห้องซึ่งขณะนั้นเขาก็เห็นดวงวิญญาณของโยกที่มาคอยเดินตามเขาอยู่เขาจึงพยายามบอกโยกว่าให้โยกนั้นออกไปอย่าเข้ามาใกล้เขาซึ่งดวงวิญญาณของโยกนั้นก็ค่อยๆคลานมาค่อยๆคลานมาใกล้ๆตัวของกิจซึ่งกิจนั้นก็กลัวเป็นอย่างมากเขาจึงค่อยๆถอยตัวของตัวเองเข้าไปในห้องซึ่งดวงวิญญาณของโยกก็ตามกิจเข้าไปด้วยกิจเข้ามานั่งที่อ่างอาบน้ำและเขาก็นำมีดมากรีดที่ข้อมือของตัวเองเรื่องราวจึงย้อนกลับไปในวันที่หยกนั้นรู้ว่าตัวเองท้องและมาเล่าให้กับเจมดแดงฟังเจมดแดงจึงถามไปว่าหยกนั้นมั่นใจแล้วใช่ไหม ว่าจะบอกเรื่องนี้กับกิจเธอบอกว่าเธอมั่นใจแล้วว่าเธออยากมีลูกให้กับกิจเพราะกิจนั้นอยากมีลูกมากๆถึงตัวของเธอเองจะยังไม่อยากมีก็ตามแต่การมีลูกมันก็ต้องใช้เงินมากๆการที่เธอไปญี่ปุ่นครั้งนี้เธอจำเป็นต้องไปยืมเงินสามีเก่าของเธอนั่นเองและเธอก็พูดออกมาว่าถ้ากิจได้รู้ว่าเธอกำลังตั้งท้องอยู่กิจคงจะดีใจมากๆเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันดวงวิญญาณของโยกเข้ามานั่งข้างๆตัวของกิจและเธอก็ชักชวนให้กิจนั้นไปอยู่กับเธอด้วยหลังจากนั้นเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่ทั้งคู่นั้นยังคงรักกันอย่างสวีทหวานแต่สุดท้ายด้วยความโมโหและความหึงหวงกิจจึงใช้ปืนที่ตัวเองมียิงหยกจนตายหยกเธอจึงหยิบมีดที่กิจนั้นใช้ปาดข้อมืออยู่เพื่อให้กิจนั้นใช้ปาดคอของตัวเองและเมื่อตำรวจบุกเข้ามาจับตัวของกิจก็พบว่ากิจนั้นได้ฆ่าตัวตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วและจู่ๆบทเพลงที่กิจและหยกนั้นชอบฟังมันก็ดังขึ้นมาเองและเรื่องราวหลอนเดอะซีรีส์ในตอน Taxi ส่งรักส่งวิญญาณก็ได้จบลงซึ่งเรื่องราวก็ถูกดัดแปลงจากคดีดังนะครับผมมีการปรับพล็อตเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะขอสรุปสั้นๆให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วกันนะครับผมซึ่งในตัวซีรีส์นะครับได้ถ่ายทอดผ่านมุมมองของคนที่หึงหวงนั่นเองนะครับเพราะตัวของหยกนั้นเธอกลับไปหาสามีเก่าซึ่งตัวของกิจนั่นเองเขาก็ไม่รู้ว่าเขากลับไปทำไมคงจะมีเหตุผลบางอย่างที่จริงแล้วหยกเธอกลับไปหาสามีเก่าเพื่อไปยืมเงินและต้องการจะตัดขาดกับสามีเก่าของเธอเพราะว่าเธอต้องการสร้างชีวิตใหม่กับกิจเพราะว่าเธอกำลังตั้งท้องอยู่เธอจำเป็นต้องใช้เงินแต่กิจนั้นไม่รู้เลยและโมโหที่หยกกลับไปหาสามีเก่าจนทำให้เขานั้นนำปืนมายิงหยกจนตายโดยที่เขานั้นไม่ได้ตั้งใจแต่สุดท้ายตัวของกิจเองก็ต้องถูกดวงวิญญาณของหยกนั้นมาเอาไปอยู่ด้วยส่วนเรื่องราวคดีดังที่เคยเกิดขึ้นนั้นนะครับตัวของแท็กซี่นั้นเขาได้ถูกผู้ตายนั้นพูดจาเหยียดหยามเพราะเธอต้องการให้แท็กซี่คนนี้ไปฆ่าสามีเก่าของเธอที่เป็นชาวญี่ปุ่นแต่แท็กซี่นั้นไม่กล้าเมื่อตัวของแท็กซี่ที่ถูกเหยียดหยามนั้นเขาทนไม่ได้เขาจึงหยิบปืนที่พกมายิงกราดใส่ผู้ตายซึ่งผู้ตายนั้นมีลูกสาว2คนลูกของเธอคนหนึ่งนั้นถูกยิงตายไปด้วยแต่ยังเหลือลูกสาวอีกคนหนึ่งที่ยังรอดชีวิตเธอพยายามร้องขอให้แท็กซี่นั้นปล่อยตัวเธอและเธอก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่แท็กซี่คนนี้โยนศพของแม่ของเธอลงจากรถและทำการหั่นศพเด็กอีกคนหนึ่งแต่สุดท้ายตัวแท็กซี่เองก็เข้ามอบตัวกับตำรวจซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างสะเทือนขวัญนะครับที่ทางซีรีส์นั้นได้นำมาหยิบยกมาสร้างให้เราได้ดูเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป